ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพามาชม Nissan Almera ใหม่ เป็น Minor Change โฉมปี 2023 นะครับ คือต้องเรียกว่า Minor Change แหละนะฮะ model year ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าของที่ให้มาหลาย ๆ อย่างทำให้มันน่าสนใจ และจะบอกว่ามันเป็นโมเดลแรกที่ได้อะไรใหม่ ๆ จริง ๆ ของ Nissan เดี๋ยวผมจะพาไปไล่ชมนะครับ เริ่มอย่างแรกเลยนะฮะ แน่นอนเราเห็นมันเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวใหม่หน้าใหม่ แต่ที่ผมอยากจะให้ความสำคัญเนี่ย โลโก้ใหม่ นี่คือโลโก้ Nissan ที่ทำการ rebrand ใหม่นะสำหรับเมืองไทย Almera เป็นโมเดลแรกเลยที่ได้โลโก้ใหม่ของ Nissan นะครับคลิกเขาเปิดตัว model year 2023 ไปก็ไม่ได้นะครับเขาเพิ่มอุปกรณ์อะไรก็แล้วแต่แต่ Almera เนี่ยได้ แล้วโลโก้ใหม่เนี่ยมาทุกจุดของรถเลย ที่เห็นมันเป็นอะคริลิกใสเนี่ยด้านหลังมันมีเรดาร์จริงๆมีอยู่แล้วนะครับในส่วนของเรดาร์ แล้วก็มีตำแหน่งที่ดุมล้อพวงมาลัยโลโก้ด้านหลัง แล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือ กุญแจเป็นตัวใหม่นะครับขนาดพวก GTR ไล่ลงมาเป็นเทอร่าตัวแพงเนี่ยตัวล้าน4ล้าน5เขายังเป็นดีไซน์เดิมที่ใช้มา 10 กว่าปีสำหรับ Almera เป็นโมเดลแรกเลยที่ได้รีโมทกุญแจตัวใหม่ ในรุ่น V และ VL เพิ่มฟังก์ชันรีโมทสตาร์ทมาด้วยเจ๋งมากๆ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาดูรถแบบละเอียดพอสมควรนะครับแล้วเดี๋ยวไปลองขับด้วยเฮ้ยทำไมต้องลองขับมันเป็น minor change มีนัยสำคัญเรื่องเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างหรือเปล่า ยังเหมือนเดิมนะครับ carry over จากตัวเดิมมา แต่ผมไม่เคยเอา Almera เนี่ย ลง track เพราะปกติภาพลักษณ์รถ Eco Car เป็นยังไงครับ ก็พูดเรื่องของความประหยัดน้ำมัน แล้วก็body ใหญ่แบบนี้ก็ต้องดูว่านั่งเต็มคันมันอืดไหมเวลาเดินทางไกลใช้งานจริง แต่เราก็พิสูจน์มันมาเยอะแล้ว ผมก็เคยเอาไปขึ้นภูทับเบิกนั่ง 4 คนขึ้นสบายๆนะครับสำหรับเครื่องพันเทอร์โบตัวนี้ แต่วันนี้เราเอามาลง track จะได้พิสูจน์ว่าช่วงล่างมันเป็นอย่างไร ความคล่องตัวในการขับขี่ รวมถึงเวลานั่งเต็มคันแล้วเนี่ยต้องการเร่งแซงออกตัวแบบด่วนๆ มันทำได้ดั่งใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปลองพิสูจน์ในสนามกันนะครับ แต่ก่อนจะไปเรามา walk around เต็มๆอีกทีหนึ่งนะฮะ หน้าตัวนี้บางคนบอกว่าเฮ้ยมันเหมือนตัวที่ทวีปอเมริกาหรือเปล่า ที่นู่นเขามีโมเดลหนึ่งชื่อว่า Versa แต่ของไทยนะครับจะมีคิ้วโครเมียมตกแต่งให้มันหรูหรายิ่งขึ้น ที่นู่นเขาเป็นสีดำนะของไทยก็จะต้องหรูหน่อยเนาะแล้วถ้าเป็นรุ่น VL ตัวท็อปจะมีไฟตัดหมอกมาให้ มีแค่ VL นะ รถเนี่ยมี 4 เกรดเหมือนเดิมมี E EL V VL ตัวนี้คือตัวท็อปนะครับโคมไฟหน้าหลอดเป็น LED อยู่แล้ว มีไฟหรี่เป็น signature ของเขานะครับ signature wing ตัวนี้ ก็ยังไม่เป็น daytime running light นะครับ แต่dealer เขาทำให้ได้นะครับสำหรับเดิมๆเนี่ยจากโรงงานมันยังไม่เป็น daytime ก็หล่อขึ้นไหม ผมว่ามันมีความร่วมสมัยกับพวกรถไฮบริดรถไฟฟ้านะที่เขาทำหน้าตามาแบบนี้นะครับ แต่มันเป็นรถน้ำมันนะครับ เป็น Eco Car เครื่องเหมือนเดิมเลย เครื่องพันเทอร์โบ 100 แรงม้า แรงบิด 152 นิวตันเมตร นี่คือแรงบิดสูงสุดนะครับ เกียร์ CVT ส่วนเรื่องความแรงนะครับ ก็หายห่วงอยู่แล้วนะฮะสำหรับ Nissan Almera พันเทอร์โบเนี่ย ถ้าเราดูจากสเปคเนาะ ก็จะเห็นว่าเฮ้ยสเปคเขาเคลมไว้ 100 แรงม้า แต่ถ้าในช่วงใช้งานเนี่ย ความเร็ว 0 ถึง 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย โอ้ถือว่าแรงเลยนะครับ แรงบิดสูง เพราะว่าตัวเทอร์โบของเขาจะมีมอเตอร์นะครับ คุม wastegate แล้วก็คุมใบนะสำหรับ DC มอเตอร์ ฉะนั้นเวลาที่นั่งเต็มคันออกตัวจะไม่ต้องรอเลยนะครับ จะมี turbo lag น้อยมากนะต้องจับอาการจริงๆ แต่รถเนี่ยจะสามารถออกตัวแบบเบาๆลอยๆนะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับง่ายแม้ว่าจะนั่งเต็มคันนะฮะ นี่คือจุดขายของเครื่องยนต์เกียร์ของเขา อันนี้เล่าให้ฟังนะครับว่าเครื่องเกียร์ที่ carry over คือยกมาจากก่อน minor change เนี่ยแล้วไม่ได้ปรับในเรื่องของซอฟต์แวร์อะไรเนี่ยจริงๆ ถือว่าแรงและเพียงพออยู่แล้ว และที่สำคัญความประหยัดน้ำมันถือว่าอยู่ในระดับที่ประหยัดน้ำมันมากนะครับสำหรับ Almera พันเทอร์โบนะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามาอีกในตัว MC23 เนี่ยเรื่อง Advanced Active Safety จะเห็นว่ามีกล้องเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง Almera เดิมนะฮะในรุ่น VL เขามีอะไร เขามีเรดาร์อยู่ด้านหน้า คราวนี้เพิ่มกล้อง กล้องตัวนี้จะทำหน้าที่จับเส้นแบ่งเลนนะครับ มี lane departure warning แล้วก็เตือนพวงมาลัยจะสั่นด้วยนะครับ เวลาที่รถเนี่ยเบนออกจากช่องทางเดินรถ ก็เพิ่มความปลอดภัยขึ้นไปอีก ส่วนระบบความปลอดภัยอื่นๆก็จัดเต็มอยู่แล้วนะครับเขามีกล้องรอบคัน เรดาร์ก็มีในส่วนของเตือนกันชนด้านหน้าตรงนะครับ คราวนี้แม่นยำกว่าเดิม ของเดิมเนี่ยใช้เรดาร์ในการ confirm ถ้าเจอรถมันก็เตือนอยู่แล้ว แต่พอดีถ้าไปเจอพวกสะพานลอยที่ไม่สูงมากแล้วโครงสร้างเป็นเหล็กเนี่ยมันก็จะเตือนเหมือนกันนะครับ คราวนี้มีกล้องเข้ามา confirm มันก็จะลดการรบกวนคนขับนะครับ เดี๋ยวเขามันเห็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย เพราะเรดาร์เขาทะลุทะลวงนะครับ แล้วก็วิ่งได้ไกล ยิ่งไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งกว้างเท่านั้นนึกออกไหมฮะ คราวนี้มีกล้องเข้ามา confirm นะครับ ก็มีเตือนกันชนด้านหน้าตรง มีระบบช่วยเบรกนะครับ มีเตือนรถในมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring แล้วก็มี Rear Cross Traffic Alert เตือนรถขณะถอยออกจากช่องจอดนะครับ กล้องรอบคันของเขาเนี่ยทำงานควบคู่กับ MOD ด้วยก็คือเตือนสิ่งเคลื่อนไหวรอบตัวรถนะครับ เวลามีคนเดินผ่านก่อนที่เราจะถอยรถเนี่ยมันจะมีกระพริบเตือนว่าอยู่ด้านไหนของรถ และที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเข้าไปในรถจะเห็นสวิตช์ก็คือเพิ่มมาใน ELV แล้วก็ VL ก็คือ Cruise Control เดิมไม่มีนะครับ ใน MC23 มีของเพิ่มเข้ามาเยอะมากๆนะครับ มี Cruise Control ด้วย แต่ก็ยังเป็น Cruise ธรรมดานะครับ ในท้องตลาดเนี่ยมีที่เป็น Adaptive Cruise Control สำหรับรถ Class Eco Car จะมีในส่วนของ Toyota Yaris ATIV ใหม่นะครับ Yaris Hatchback ก็ยังไม่มี ส่วนคู่แข่งสำคัญอีกคันหนึ่งก็คือ Honda City พันเทอร์โบตัวนั้นแรงครับ เรื่องความแรงใช่ 122 แรงม้า แต่ระบบความปลอดภัยที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยเขาไม่มีเลย แต่เขาได้ความแรง ตัวนี้ก็แรงนะครับ ตัวนั้นฉีดตรงไงเขาก็แพงกว่าเป็นแสนนะตัวนี้ไม่ใช่เครื่องฉีดตรงนะครับ เป็น indirect นะเรื่องความแรงเนี่ยมาที่100แรงม้าก็ถือว่าเยอะแล้ว ไปกว่านี้มันก็จะกินน้ำมัน เครื่องเนี่ยไม่ใช่เครื่องฉีดตรง แต่จะมีห้องอยู่ข้างบน ห้องสำหรับ blend ตัวน้ำมันกับอากาศ ก่อนที่จะถูกลูกสูบดูดลงมา แล้วก็เกิดการจุดระเบิดในห้องเผาไหม้นะนี่คือเครื่องยนต์ indirect นะครับ ถ้ามีเวลาเอาไปลองขับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีว่ามันมีข้อดีข้อเสียอย่างไร คันนี้เนี่ยที่ท่านเห็นนะครับ มันจะมีชุดแต่งมาด้วย เป็นชุดแต่งตัวใหม่ ซึ่งรถเดิมๆเนี่ยมันจะไม่มีมานะครับ ชุดแต่งแพ็กเกจเขาจะมีหลายชิ้นนะครับ มีทั้งกันชนด้านหน้า สเกิร์ต มีสปอยเลอร์ด้านหลังแบบ ducktail เสาอากาศครีบฉลาม แต่จริงๆมันเป็นชุดแต่งนะครับ เพราะว่าสำหรับ Nissan Almera เนี่ยเขาไม่มีเสาอากาศอยู่แล้ว เสาอากาศเขาเป็นเส้นฝังอยู่ในกระจกหลัง ถ้าเห็นเป็นครีบฉลามใน Almera ใหม่เนี่ยเป็นชุดแต่งแปะหลอกๆ แต่มันก็ทำให้รถดูเท่นะครับ เพราะมันจะเข้าชุดรถเขา body มันใหญ่ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือสีใหม่สีที่เพิ่มเข้ามา Grey Sky Pearl เป็นสีเทาอมฟ้านะครับ เวลาที่ออกแดดเนี่ยบางคนอาจจะเห็นเป็นออกฟ้าหน่อยๆออกม่วงก็สวยดี มันมีประกายมุกอยู่ข้างใน มาแทนสีอะไร มีใหม่ก็ต้องมีเก่าหายไปใช่ไหมครับ มาแทนสีส้มเดิมนะครับ ส้มเดิมเนี่ยขายน้อยก็เท่ดี ใครที่ซื้อส้มไว้นะครับ ก็ rare item แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆหายไปสักพักแล้ว สีที่ยังอยู่ถ้าเป็นสีที่แบบว่าแจ๊ดแจ๊ดหน่อยเนี่ยก็จะเป็นสีแดงยังอยู่ นอกนั้นสีขายดีอยู่ครบนะครับ สีขาว สีเทา แล้วก็สีดำแต่สีดำสำหรับ Almera เนี่ยเท่าที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ เป็นสีที่ขายน้อย แปลกมากนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยเราจะชอบใช้สีดำเพราะรถมันดูใหญ่เนาะแต่คนยุคใหม่เนี่ยเราก็อยากจะลดค่าใช้จ่ายนะ สีดำสำหรับ Almera เนี่ยขายน้อยนะครับ เลือกได้นะครับ จะเป็นสีเทาฟ้าแบบนี้ทั้งคัน หรือจะเป็นสี two-tone เขาจะทำสีหลังคามาจากโรงงานสำหรับหลังคาสีดำพ่นสี 2 รอบนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะลอกอะไรต่างๆ กระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยว แต่รอบนี้นะครับที่น่าสนใจคือ Nissan เนี่ยพยายามปรับให้ทุกรุ่นตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นรุ่น E มีของที่มันทำให้รถดูหรูดูพรีเมียมนะครับ อย่างเช่นรุ่น E เนี่ยตอนนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาแล้วด้วย และแบชด้านหลังถ้าเป็น VL เนี่ยตัวท็อปจะมี VL แต่ถ้าเป็นเกรดอื่นเขาจะไม่ติดไม่บอกเลย ก็เก๋ไปอีกแบบนะฮะก็มาพร้อมกับระบบ Smart Entry ต่างๆนะครับ นี่ คือ ตัวกุญแจเขาอะ สวยขึ้นเยอะเลยครับ นะฮะกุญแจสวยขึ้นเยอะเลย เห็น detail เนี่ยถ้าใครถือกุญแจ Nissan เก่าอยู่ อาจจะมี GTR ที่มองว่าดีไซน์เขาเหมือนกันก็จริงแต่มันยังมีคำว่า GTR ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ย โอ้แบบเห็นแล้วเบื่อเลย นะครับแต่ตัวใหม่สวยมาก โลโก้ Nissan detail ต่างๆโอเคเลยนะครับ และมีรีโมทสตาร์ทด้วย สำหรับ Almera นะครับเปิดห้องสัมภาระท้ายได้ด้วยนะครับสวิตช์ครบเลย4สวิตช์ นะฮะนี่ฮะเป็นรุ่นแรกที่ได้รีโมทดีไซน์ใหม่ หลังจากนี้นะครับเชื่อว่ารุ่นอื่นนะฮะพอเขา เปิดตัวรุ่น Facelift รุ่นปรับปรุงอุปกรณ์เนี่ย ก็จะได้ในส่วนของรีโมทแบบใหม่รวมถึงโลโก้แบบใหม่ด้วยนะครับ อย่างดุมล้อนี่ฝาปิด cap ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ Nissan แบบใหม่ นะฮะ ลายล้อเนี่ยมันจะเป็นสีเงินนะครับตัวนี้คือตัวท็อปแล้ว นะตัวท็อปก็ได้ล้อแบบนี้เลยล้อ15นิ้วถ้าเป็นสี two-tone เนี่ยเขาจะต้องเป็นตัวล้อแต่งของเขา16นิ้วแต่อาจจะแบบสะดุดตานิดนึงนะครับฝาปิดมันเป็นสีดำนะเพราะว่าโลโก้ Nissan เนี่ย แบบใหม่เนี่ย เขาเป็นตัวหนังสือสีขาว มันก็เลยจะเด่นขึ้นมาแต่ผมเห็นชุดแต่งของเขาเนี่ยที่เป็นล้อแต่งล้อ16นิ้ว พอวางโลโก้ปิดดุมล้อสีดำลงไปมันเข้ามากๆด้านท้ายนะครับที่เห็นตัวสปอยเลอร์แบบ ducktail อันนี้เป็นชุดแต่งนะครับเดิมๆไม่มีถ้าชอบก็ซื้อได้ งานก็โอเคนะครับไม่ได้แปะแบบง่ายๆโง่ๆข้างบนเป็นแผ่นบางๆอย่างเดียวมันเป็นสามเหลี่ยมเซาะร่องแล้วก็เกาะเข้าไปทั้งตัวเลย ดูมั่นคงดูคุ้มค่านะฮะ โคมไฟด้านท้ายเนี่ยไม่มีการปรับนะครับทั้งในเรื่องของ reflector ด้านใน แต่พอมาดูอีกทีหนึ่งนะเฮ้ยมันมีรายละเอียดเยอะนะครับแล้วก็ตกแต่งขอบตัวโคมเนี่ยเป็นสีดำมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ก็ทำให้มันเป็นลุคสปอร์ตเข้ากับชุดแต่งเลย นี่ฮะโลโก้ Nissan แบบใหม่ สวยดีบอกเลยว่าสวยมากหลายๆประเทศในอาเซียนเนี่ยเขาได้โลโก้นี้ไปแล้วเช่น ฟิลิปปินส์ได้ไปพร้อมกับ Nissan Kicks ใหม่ นะครับของไทยเป็น Almera นะครับที่ได้มา Badge VL นะครับจะมีเฉพาะ VL เพื่อเพิ่มความภาคภูมิใจแต่ถ้าเป็นเกรดอื่นจะไม่มีแบชที่บอกเป็นตัวเกรดของรถแล้วนะครับ แต่แบชที่หายไปอีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปนะครับแบชที่บอกว่าเป็นเทอร์โบไม่มีแล้ว นะครับเขาไม่บอกแล้วความเป็นเทอร์โบแตกต่างจาก NA ยังไง Almera ก็เป็นสัญลักษณ์ของความคุ้มค่าหรูหราแล้วก็ลดแรงอยู่แล้วไม่ต้องมาตอกย้ำเรื่องความเป็นเทอร์โบนะครับ นี่ไม่มีแล้วนะครับคำว่าเทอร์โบ คันนี้เป็นชุดแต่ง นะฮะอันนี้เป็นชุดแต่ง เดิมๆมันก็จะไม่มีชอบไม่ชอบอย่างไรก็ลองดูคราวนี้เปิดตัวรถใหม่พร้อมชุดแต่ง ภายในของ Almera ใหม่นะฮะชัดเจนเลยเรื่องของโลโก้ Nissan แบบใหม่ สวยนะครับ นะคนที่ใช้ Nissan รุ่นอื่นอิจฉาเลยหรือคนที่ซื้อ Almera ไปก่อนหน้านี้ชักจะอยากเปลี่ยนแล้วใช่ไหมครับเปลี่ยนได้นะแต่มันต้องเปลี่ยนทั้งตัวฝาครอบแต่เลย นะครับเพราะว่าตัวโลโก้เนี่ย มันจะวางอยู่บนตัวโมดูลที่เป็นพอดีเขาเซาะร่องมาพอดีเลยนะครับสวยมาก นะพวงมาลัยแบบ D shape ขนาดใหญ่จับกระชับมือนะแล้วก็มีสวิตช์ Cruise Control มาให้เนี่ยมาแล้วสำหรับ Cruise Control ภายในโดยรวมเนี่ยดูมันผ่าน ก็แน่นอนมันเหมือนเดิมเนาะแต่เขาจะเปลี่ยนในเรื่องของการตกแต่ง interior ภายในอย่างหนังหุ้มคอนโซลเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีฟ้า แผงประตูนะครับ ข้างบนเนี่ยเดิมเป็นพลาสติกสีดำตอนนี้ก็หุ้มหนังสีดำแล้วก็มี ฟองน้ำเป็น backing ข้างหลังแผงประตูเนี่ยสีฟ้า มีชุดตกแต่งมาให้ครับก็เพิ่มความหรูหราครับ เบาะนั่งสเปคเนี่ยเป็น Colle Module อยู่แล้วก็คือสะท้อนความร้อนนะครับแล้วก็เป็นหนังสีดำ ตัวนี้ก็ดีอยู่แล้วแอร์แบ็กรอบคัน ที่เห็นกระจกมองหลังแบบไร้ขอบแบบเนี้ย จริงๆมาตั้งแต่ MY22 แล้วนะครับหน้าเก่าตัวนี้ดีครับ มีตัดแสงมาให้ใช้มือกดสวิตช์ตัวนี้นี่มันจะตัดแสงที่สะท้อนมาจากไฟหน้าของรถที่ตามหลังมานะครับ เพิ่มอะไรมาอีกนี่ครับ Wireless Charger โอเคเลยสมัยนิยมมากๆแบบนี้ต้องชื่นชมนะครับ Eco Car มี Wireless Charger แอร์เป็นแอร์ดิจิตอลระบบอัตโนมัติ แต่ยังไม่มีฮีเตอร์นะครับ บางคนแบบว่าเฮ้ยทำไมผมต้องแต่ เมืองไทยร้อนขนาดนี้คุณต้องการฮีเตอร์ทำไมก็ยังมีคนที่ต้องการนะครับทางเหนือ ช่วง ปีใหม่อะไรเงี้ยเขาหนาวจริงแต่สำหรับ Almera ยังไม่มีฮีเตอร์ มีอย่างหนึ่งที่คุณต้องร้องว้าวแน่คนที่ใช้ Almera เดิมอยู่นี่ครับพวงมาลัยขึ้นลงและเข้าออก ของเดิมทำไม่ได้นะครับ ของใหม่ทำได้แล้วนะฮะ รถตัวแพงของเขายังทำไม่ได้นะ ได้แค่ขึ้นลงนะ พวกนาวาร่าเทอร่าเนี่ยยังไม่ได้นะครับ Almera ทำได้แล้วไฟหน้าเนี่ยเป็น auto high beam นะครับพอมีกล้องเข้ามาเวลาคุณใช้งานคุณหมุนไปที่โหมด auto นะครับถ้าขับตามคันหน้ามันจับไฟท้ายของคันหน้าได้มันจะเป็นไฟต่ำ ถ้าคุณแซงไปได้แล้วมันจะเป็นไฟสูงอัตโนมัติแล้วมีรถสวนมา จับไฟหน้าของคันหน้าได้ด้วยกล้องเนี่ยมันก็จะเป็นไฟต่ำ นะพอสวนกันไปแล้วก็กลับมาเป็นไฟสูงเวลาเดินทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยมันจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นเพราะว่า Almera เนี่ย ถือว่าเป็นรถคันเดียวของบ้านได้นะ นั่งได้เต็มคัน ออกตัวไม่อืด เดินทางไกลสบาย เพราะว่ารถ body ใหญ่ฐานล้อยาวนะครับ เครื่องแรงประหยัดน้ำมัน เกียร์นะครับ พูดถึงหน่อย เกียร์ก็ขับปกติ เดินทางไกลขาขึ้นขับเกียร์ดี เวลาลงทางชันก็ใช้เกียร์ L เกียร์เป็น CVT ก็จริง แต่มันก็จะล็อกอัตราทดได้ประมาณหนึ่ง ถ้า จะต้องลงทางชันเบรกก็คือชะลอรถนะครับ ไม่ใช่เบรกหยุดคือลดความเร็วลดลงมา แล้วก็ใช้เกียร์ L ก็จะมีความปลอดภัย เรื่องการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะครับ ชีวิตไลฟ์สไตล์ใหม่ๆเนี่ย นอกจากมันจะเชื่อมมือถือเป็น Apple CarPlay Android Auto นะครับ ใช้ฟังก์ชันในมือถือได้แล้วเนี่ย ก็มีระบบ telematics ที่พัฒนามาใหม่นะครับ เป็นแอปตัวใหม่ เรียกว่า Nissan Connect Service โหลดได้จาก App Store และ Play Store นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ยจะสามารถเช็คได้หมดเลยว่ารถอยู่ที่ไหน รถมีรีโมทสตาร์ทแต่แอปเนี่ยก็สั่งสตาร์ทรถได้จากระยะไกลนะครับรีโมทเนี่ยมันจะมีระยะทำงานนึกออกไหมครับ 20-30 เมตร แต่แอปพลิเคชันเนี่ย ตามสัญญาณโทรศัพท์มือถือเลย เพราะในรถเนี่ยมี eSIM นะฮะถ้ามือถือคุณเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ คุณสามารถเช็คได้ว่ารถอยู่ไหนไปไหนบ้างนะครับสั่งงานด้วยเสียงผ่านแอปพลิเคชันก็ได้ ตรงนี้ล้ำขึ้นไปอีกนะครับ โอ้โห ของเยอะจริงๆครับ Almera ใหม่ไล่ไปนี่ถ้าจะไล่ให้จบคลิปเราจะยาวขนาดไหนนะครับ โอ้โห ยังกับเขาจ้างมาทำเลยทั้งที่มาทำฟรี นะสวิตช์ SOS อยู่ข้างบน ตัวนี้เนี่ยถ้ากด มันจะโทรหา call center ของ Nissan เวลาที่เราไม่ไหวนะครับ เกิด heart attack ใครเอาไซยาไนด์ใส่เครื่องดื่มให้เรากินเราจะไม่ไหวแล้วกดนะครับ คุยกับ call center ได้เลย เกิดอุบัติเหตุ แอร์แบ็กระเบิด แล้วเราไม่มีการ ติดต่ออะไรกับใคร เงียบไปนะครับ เขาจะโทรเข้ามาด้วยนะครับ call center จะโทรเข้ามาที่รถเลย ตัวนี้ต้องถือว่าเพิ่มมาโอเคเลย แล้วก็ยังมีในส่วนของ TPMS ด้วยที่เพิ่มเข้ามาในตัวใหม่นะครับ ตรวจวัดแรงดันลมยางอัตโนมัตินะครับด้วยเซ็นเซอร์ TPMS ทั้ง 4 ล้อ แต่ถ้าเกิดเราออกตัวไปเนี่ยตอนติดเครื่องใหม่ๆ มันจะไม่แสดงสถานะอะไรนะครับ มันจะทำงานเมื่อรถวิ่งเกิน 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันจะมีการเช็ค แบบนี้ดีครับ ไม่ใช่จอดอยู่ อ้าวเตือนมั่วซั่ว รถไม่เท่ากันแล้วแต่น้ำหนักแล้วแต่แดดส่อง มีการขยายของลมในล้อนึกออกไหมครับ แล้วเตือนแล้วก็ไม่สบายใจเราก็ลงไปดูของ Nissan เนี่ย มันจะวิ่งไปก่อน พอ confirm แล้ว มันถึงจะแจ้งเตือนว่าลมลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละล้อนะ ก็จะมีใน Nissan Terra แล้วก็ใน Nissan Almera นี่แหละที่มี TPMS มาให้นะครับ ในส่วนของมาตรวัดเรือนไมล์ ดีไซน์ยังเหมือนเดิมนะครับ ด้านซ้ายเป็นจอดิจิตอลด้านขวาเนี่ยเป็น เข็มที่บอกรอบความเร็วนะครับ เป็นมาตรวัดเรือนไมล์ในระบบอนาล็อก ก็เป็นการผสมผสานนะครับ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยการแสดงผลต่างๆ ตัวเลขตัวหนังสือใหญ่ชัดอ่านง่าย แล้วก็บอกละเอียดนะครับ บอกถึง ระบบ Advanced Active Safety ที่มันทำงานอยู่นะที่ Nissan เรียกว่า 360 องศา Safety Shield เนี่ยก็บอกหมดเลยนะครับว่าเราจะเปิดปิดตัวไหนเรื่องเซ็นเซอร์ต่างๆ และตอนนี้เพิ่มเข้ามาอีกในส่วนของ Lane Departure Warning เนี่ย ก็จะมีการแสดงผลที่หน้าจอเช่นกัน แต่ถ้าเกิดเราเปิดหมดแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวมันจะเตือนเราเอง นะฮะ มี blind spot รถวิ่งแซงขึ้นมาเราเปิดไฟเลี้ยวมันก็จะร้องเตือน รถ เบนออกจากช่องทางเดินรถก็คือเราเริ่มง่วงเหงาหาวนอน เดี๋ยวมันจะสั่นพวงมาลัย โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาภายในของ Nissan Almera ใหม่ เดี๋ยวไปนั่งข้างหลัง confirm อีกทีเรื่องของ ความกว้างความสะดวกสบายนะครับ ด้านหลังของ Almera ก็กว้างอยู่แล้วเนาะ นะครับ เคยขับเคยลองนั่งกันมาเยอะแล้ว เรื่องของความกว้างหายห่วงครับ เบาะนั่งเนี่ยเป็น Colle Module ด้วย แต่จะเป็นในส่วนของที่นั่งกับที่พิงนะครับ ส่วนองค์ประกอบอื่นเป็นหนังธรรมดานะครับ เป็นหนังสังเคราะห์ ก็โอเค ผมลองนั่งอยู่เนี่ยไม่ติดเครื่องนะครับ ตั้งแต่นั่งข้างหน้ามาข้างหลังแล้ว ก็ไม่ร้อนนะ รถอยู่ในห้องแอร์อะไรต่างๆ แม้ว่าจะใส่เสื้อผ้าหนาๆ มันก็จะดูดความเย็นเข้ามาในตัวหนังหุ้มเบาะตัวนี้นะครับ ที่เรียกว่า Colle Module จะสะท้อนความร้อนออกไป ก็โอเคครับนะครับ เพิ่มมาตั้งแต่ MY22 แล้ว มีไฟในห้องโดยสารด้วยนะครับ ไฟกลางเก๋ง Eco Car หลาย ๆ รุ่นไม่มีนะ จะบอกให้ มันมีประโยชน์นะ บางคนคิดว่าจะใช้ไฟจากตำแหน่งไฟอ่านแผนที่เนี่ย มันไม่พอนะ ไม่เหมือนกันนะครับ นั่งสบายครับ นี่แผงประตู หุ้มหนังมาแล้วนะครับ ครบเลย ตั้งแต่ที่วางแขนแล้วก็เนี่ยฮะที่อาจจะสัมผัสหัวไหล่อะไรต่างๆ นี่ ไม่มีที่พักแขนตรงกลางนะครับ สำหรับ Almera อ๋อ City RS เขามีCity RS มีที่ว่าแพงกว่าเป็นแสนจะมีตัวนี้ ลูกค้าก็ยัง request อยู่นะสำหรับ Almera นะครับ ในตัว Minor Change ยังไม่มานะครับ แล้ววางแก้วตรงไหน วางแก้วด้านล่างนะครับ มีช่องชาร์จมือถือนะฮะ เป็น USB port 1 ตำแหน่ง นะครับ ไม่มีแอร์หลัง แอร์ Almera เนี่ย แอร์ค่อนข้างหนาวเลยนะ แอร์เขาเย็นเจี๊ยบใช้ได้เลยนะครับ ได้ฟิล์มเกรดแบบกลางๆหน่อยก็ได้ เป็นฟิล์มเซรามิกเนี่ย แอร์ก็จะสู้แดดเมืองไทยได้สบายเลย headroom สุดแล้วผม นะครับ นี่สุดประมาณนี้ นี่ headroom คือหลังคาเขามันเริ่มมีความลาดเอียงมาหน่อยหนึ่ง นะครับ หลังคาเขามีความลาดเอียง อาจจะเห็นว่าเขายังก็เป็นซีดานนะฮะตอนนี้ซีดานมันเริ่มจะสูญพันธุ์จากเมืองไทยแล้ว แต่ในรถราคาประมาณนี้ยังมีซีดานอยู่นะครับ นั่งได้ครับ คนสูง 180เซนติเมตร legroom เหลือเยอะ Almera นี่นั่งสบายครับ กว้าง ตรงกลางก็ยังนั่งได้นี่ แต่หัวก็จะชนแล้วนะ หัวชนละ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับในสนามนะฮะ คือผมเคยขับ Almera มาหลายทีละ แต่เดี๋ยวเราเอามา confirm อีกทีเวลาเอาไปลง track นะครับว่าช่วงล่างต่างๆของมันเนี่ย คือสามารถขับแบบสปอร์ตได้ไหมจะโดนใจวัยรุ่นหรือเปล่าเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยถ้าให้ตัดสินใจซื้อพ่อแม่ดาวน์รถให้ นะครับแล้วก็อาจจะผ่อนเองสำหรับคนที่เพิ่งเรียนจบทำงานหรือว่าซื้อให้ลูกไปเรียนมหาลัย ถ้าเลือกได้เขาก็เลือก Honda City กันนะฮะคือมันภาพลักษณ์ของ Honda มันมีเรื่องของความแรงนะครับแล้วก็เรื่องการขับขี่ เดี๋ยวเราไปลองดูว่า Nissan Almera เครื่องพันเทอร์โบนะครับช่วงล่างด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นคาน เดี๋ยวไปลองลง track ดูว่ามันจะเป็นอย่างไรแล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีครับ
เข้าตรงรูนั้นสลาล่อมก่อน
เข้าเท่าไหร่โอ้หลิงไม่บอกพี่เลยอ่ะ
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดเข้าไม่ได้พี่
40 ไม่เกิน60ค่ะขอโทษ
เอาเหรออ๋อ
แล้วก็โค้งในค่ะ
เชิญทางนี้นะครับ เท่าไหร่ตอนนี้มา80แล้วนะจะเข้าได้ไหม
ค่ะค่ะเข้าได้ค่ะเข้าได้เข้า60ก็พอ
เอ้า เฮ้ยเชื่อแล้วว่ารถขับดี โอ้โห ไปลองขับ Almera พันเทอร์โบในสนามมาแล้วนะครับเพื่อ confirm ว่าช่วงล่างเนี่ยสามารถวิ่งได้ทั่วไทยหรือเปล่าจะบอกว่ารถเนี่ยขนาดนั่ง4คนนะครับออกตัวดีนะอัตราเร่งดี ถ้าให้เปรียบเทียบกับ Eco Car ด้วยกันเนี่ยถือว่าแถวหน้าของรถ Eco Car เมืองไทยเลยด้วยความที่เครื่องของเขาเนี่ยมีหอยเข้ามาช่วยมีเทอร์โบนะครับและตัวเทอร์โบเนี่ยจะมี DC มอเตอร์นะครับจะทำหน้าที่คุมใบอีกทีหนึ่งนะครับตัว wastegate เนี่ยเหมือนเป็น wastegate ไฟฟ้าเลยก็จะทำให้มันสามารถเรียกในเรื่องของแรงบิดได้ตั้งแต่รอบต่ำๆฉะนั้นผมถึงไม่แปลกใจเลยตอนที่ผมเอาไปขึ้นภูทับเบิกนั่ง4คนเต็มคันมันถึงขึ้นได้แบบลอยๆสบายๆนะครับก็ถือว่าสมรรถนะของเครื่องยนต์เนี่ยผ่านเลย ตัวสมองกลเกียร์ถือว่าฉลาดพอสมควรนะครับทำงานได้เร็วนะฮะตามเท้าสั่งนะครับในเรื่องของการกระโดดขึ้นลงของสายพาน CVT ก็ทำให้มันสามารถขับได้ดังใจเรานะครับทั้งในช่วงที่เราต้องการอัตราเร่งหรือช่วงที่เราต้องการเรื่องของแรงฉุดต่างๆนะครับเวลาที่เข้าไปในโค้งเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยนะครับเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์อีกเรื่องหนึ่งที่เขาทำได้ดีก็คือเรื่องของช่วงล่างนะครับจริงๆพวก Eco Car เนี่ยช่วงล่างเขาจะ ลักษณะเดียวกันหมดในเรื่องโครงสร้างนะครับ เน้นไปที่ด้านหลังนะครับ ช่วงล่างเป็นคานเนี่ย มันอาจจะไม่พรีเมียม ไม่นุ่มนิ่งสบายแบบรถพวก C segment ขึ้นไป แต่เวลาที่ขับด้วยความเร็วสูง แล้วก็ขับแบบสปอร์ตเนี่ย เข้าไปในโค้งแล้วก็ carry speed เข้าไปนะฮะ ความเร็ว 60-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง body ของรถมันจะนิ่งนะครับ เพราะว่าตัวคานด้านหลังมันกดให้ล้อเนี่ยตั้งฉากกับถนน ส่วนด้านหน้านะครับ ความที่เป็น MacPherson Strut นะฮะก็มันก็มีประมาณหนึ่งนะครับ เรื่องของถ้าไปเร็วเกินไปนะฮะมันก็อาจจะมีอาการ under เล็กน้อย แต่โดยรวมนะครับ ถ้าขับแบบเราใช้งานปกติทั่วไปเนี่ย Nissan Almera เนี่ยสามารถเดินทางได้ทั่วไทยนะครับ เป็นรถที่ช่วงล่างดีเลยล่ะ ฉะนั้นวันนี้นะครับก็พามาชมรถที่เป็น Minor Change ปี 2023 แล้วก็พามาทดลองขับอีกทีหนึ่งสำหรับ Almera เนี่ยก็ขายดีอยู่แล้วเนาะเขาใช้กันทั่วประเทศนะครับ แต่ไม่เคยมีใครเอามาลง track แบบนี้ วันนี้ก็ได้confirm ว่ารถขับง่ายนะครับ แล้วก็ขับดีอัตราเร่งดี ช่วงล่าง firm นะครับ ส่วนเดิมๆของรถเนี่ยแม้ว่าจะเห็นว่ายางเป็นเกรด Eco นะ แต่ด้วยความที่เขาให้ล้อ 15 นิ้ว และแก้มยางมันก็สูงพอสมควรนะครับ 195 65 15 เรื่องความนุ่มนวลมันก็ยังมีอยู่ จริงๆ ยางเกรดของเขาเนี่ย compound เขาจะเน้นเรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิง แม้ว่าซีรีส์นะครับ 195 จริงถือว่า tread มันกว้างพอสมควรนะสำหรับรถในกลุ่ม Eco Car แต่ความเป็นโดนัทความกลมๆของมันของยางที่เป็น segment Eco เนี่ยก็ทำให้เรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิงมันยังดีอยู่ แต่สิ่งที่ได้ตามมาก็คือเรื่องความนุ่มนวลเรื่องระยะเบรกนะวันนี้ลองขับดูใช้ความเร็ว แล้วก็ทำการเบรกหนักลงไป แม้ว่าระบบห้ามล้อเนี่ยจะเป็นดิสเบรกแค่คู่หน้า ในขณะที่บางเจ้านะครับมีเหมือนกันนะ Eco Car เนี่ยเป็นดิสเบรก4ล้อ แต่ด้วยความที่เครื่องยนต์ก็อยู่ข้างหน้า ชุดเกียร์ต่างๆนะครับน้ำหนักมันถ่ายมาข้างหน้าหมดเวลาวิ่งด้วยความเร็วสูง ระยะเบรกก็โอเคนะครับระยะเบรกสั้นนะครับเพราะว่าความ lightweight ของรถกลุ่ม Eco Car เนี่ยมันจะพอๆกันนะครับรถน้ำหนักเบา ถือว่าอยู่ครับสำหรับระบบเบรกที่เป็นหน้าดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกและที่ผมรู้สึกประทับใจอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเมื่ออัปเกรดให้พวงมาลัยเนี่ยมันปรับได้4ทิศทางก็คือเข้าออกและขึ้นลง ตรงเนี้ยมันปรับให้เข้ากับสรีระของเราได้นะครับผมเป็นคนตัวก็ค่อนข้างสูงเทียบกับคนปกติเนี่ยมันก็จะมีปัญหาเวลานั่งรถ Eco Car แล้วปรับพวงมาลัยได้แค่ขึ้นลงเข้าออกไม่ได้นะครับ วันนี้ปรับได้แล้วสำหรับ Almera ใหม่ ก็เชื่อว่าก็ทำให้มันเป็นรถที่โดยรวมนะ ผมถือว่าปรับออกมาได้คุ้มค่าประมาณหนึ่ง แต่หลายคนอาจจะไปเทียบกับ Yaris Ativ เขามี Adaptive Cruise Control ด้วย ตัวนี้ก็ต้องบอกว่ายังไม่มีนะครับ กล้องที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันยังไปไม่ถึง ในเรื่องของ Adaptive Cruise Control มี Lane Departure Warning เพิ่มเข้ามาเสริมกับตัวระบบเตือนการชนด้านหน้าตรงนะครับ เพราะว่ามีเรดาร์ confirm แล้วก็มีกล้องในการจับภาพ แต่ถ้าเอาไปเทียบกับรถ Eco Car ทั้งตลาดโดยรวมเนี่ยสำหรับ Almera ก็แข่งขันได้ครับ ถือว่ายืนแถวหน้าของรถ Eco Car เมืองไทยเลย มีกล้องรอบคันมาให้ พวกระบบ Blind Spot เตือนรถในมุมอับสายตาเนี่ยมันช่วยมาก ๆ เวลาเดินทางไกลนะครับ เพราะว่า Nissan Almera เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นรถคันเดียวของบ้านได้ เรื่องความแรงความประหยัดน้ำมันหายห่วงเลย เดินทางไกลอัตราบริโภคเชื้อเพลิง ระดับ 17-18 กิโลเมตรต่อลิตรทำได้ไม่ยากนะครับ แม้ว่า body จะใหญ่ขนาดนี้ ก็ถ้าให้ฟันธงตรงนี้นะครับ กับแพ็กเกจใหม่ของ Minor Change ปี 2023 ก็ถือว่าเป็นรถที่น่าเล่นโมเดลหนึ่งเลยครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ หวังว่ารีวิวชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้ามีโอกาส เดี๋ยวเราเอามันไปท่องเที่ยวอีกทีหนึ่งนะครับ ไปดูว่าสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันช่วยไหม มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ เพราะว่าสำหรับ Almera พันเทอร์โบจริง ๆ เราเอาไปขึ้นดอยมาแล้วไปขึ้นภูทับเบิกซึ่งชันมากๆ แล้วก็คดเคี้ยว มันก็พิสูจน์หลาย ๆ อย่างแล้วนะ ในเรื่องของเครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างนะครับ แต่วันนี้เขาเพิ่มเข้ามาก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราหา route อื่น ๆ ถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้าเขามีรถให้เรายืม เดี๋ยวเอาไปพิสูจน์สมรรถนะกันอีกที รวมถึงไป confirm เรื่องระบบความปลอดภัยที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากสนับสนุนพวกเราง่ายๆ เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ